การที่เราจะเดินในพระวิญญาณท่านต้องรู้นะครับสิ่งแรกก็คือหนึ่ง มันมีสงครามที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในชีวิตของเราเองแต่ละคน ท่านสัมผัสสงครามในชีวิตของท่านไหมครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสงครามภายในตัวเราอยู่ เราจะรู้ว่ามีสงครามก็ต่อเมื่ออะไรเมื่อท่านต่อสู้ แต่ถ้าท่านเป็นฝ่ายแพ้เป็นฝ่ายยินยอมเป็นฝ่ายยกธงขาวนะครับทุกเรื่อง เนื้อหนังเราอยากจะทำอะไรอยากจะกินออกก็กินไปนะครับ อยากจะกินของหวานก็กินไป อยากจะกินไขมันก็กินไป โอเคไหมอยากจะทำบาปก็ทำอยากจะนินทาอยากจะโกหกอยากจะดูอะไรก็ดูไปนั่นหมายความว่าท่านยกธงขาวนะครับต่อเนื้อหนังท่านจึงไม่รู้ว่ามีสงครามเกิดขึ้นแต่เมื่อวันใดก็ตามท่านลุกขึ้นมาบอกว่าวันนี้ฉันไม่ยอมละ ฉันไม่ยอมกินตามสิ่งที่ปากอยากจะกินใจอยากให้กิน ไม่อยากจะซื้อของในสิ่งที่ใจอยากให้ซื้อ ไม่อยากเลยครับ พูดโกหกไม่อยากนินทาไม่อยาก ทำสิ่งที่บาปเมื่อท่านลุกขึ้นมาต่อสู้เนื้อหนังของท่านเองท่านจะพบว่ามันมีสงครามในใจของท่านเอเมน เวลานี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า สงครามมีอยู่จริง เพราะอาจารย์เปาโลบอกแล้วนะครับสองฝ่ายที่อยู่ในชีวิตของเราพระวิญญาณและเนื้อหนังต่อสู้กันอยู่ ถ้าท่านพยายามขัดขืนเนื้อหนังของท่านเมื่อไหร่ท่านจะรู้ว่าสงครามนั้นมันมีอยู่และ มันเกิดขึ้นจริง อย่าลืมนะครับว่าคำว่าเนื้อหนังนะครับที่อาจารย์เปาโลใช้ เนื้อหนังคืออะไรนะครับ เนื้อหนังนั้นพูดถึง ก็คือ รวมถึงความบาปที่เกิดขึ้นทั้งสองด้านด้านหนึ่งก็คือทางร่างกาย พอใจนะครับที่ตอบสนองร่างกายของท่านเช่นท่านอยากกิน และท่านไม่ควบคุม การกินอาหารไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ถ้าเรากินโดยที่เรากินตามใจปากของท่านกินตามความอยากกินของท่านโดยไม่สามารถควบคุมทั้งนั้นที่ท่านรู้ว่ามันกินมากเกินไป โอเคไหมครับนั่นคือเนื้อหนัง ดังนั้นในร่างกายของเรานั้นมีหลายเรื่องนะครับ ที่นำเนื้อหนังเรานำไปสู่ความบาป ไม่ว่าคนอยากสูบอยากดื่ม เวลานี้ประเทศไทยอาจจะเสรีนะครับกระท่อมก็มี กัญชาก็มี ถูกไหม ท้าทายเย้ายวนลองดูไหม นั่นหมายความอะไรครับเนื้อหนังท่านอยากลองอยากสูบอยากสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้แหละก็คืออะไรครับเนื้อหนังทั้งหมด ไม่ว่าแม้แต่เรื่องเพศนะครับ ก็เป็นเนื้อหนัง มีความปรารถนาอยากจะมีเพศสัมพันธ์ที่ผิด จากชีวิตแต่งงาน ก็เป็นเนื้อหนัง สิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเรานะครับ อย่างที่สองนะครับเนื้อหนังหมายถึง ความปรารถนาด้านอารมณ์ด้วย ด้านความคิดด้วย ความโกรธเป็นเนื้อหนังนะครับ พระองค์บอกแล้วนะครับความโกรธนั้นใครทุกคนที่โกรธเท่ากับเป็นฆาตกรด้วยนะครับ ความโกรธไม่ใช่เป็นความรู้สึกอารมณ์ของท่านเฉยๆแต่หมายถึงว่าเนื้อหนังที่มันแสดงความโกรธออกมาไม่พอใจออกมา นี่มันคือเนื้อหนัง ความหยิ่งยโส ของเรานะครับ ฉันก็เป็นคนหนึ่ง ที่ทุกคนต้องยอมรับ ฉันก็เป็นซัมวันนั่นแหละนะครับที่อยากให้คนยอมรับ การโอ้อวดทุกสิ่ง เหล่านี้คือเนื้อหนังนะครับ ดังนั้นอาจารย์เปโตรกำลังพูดถึงว่าอะไร ถ้าเราไม่เดินในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะตอบสนองเนื้อหนัง